สวัสดีครับ ตู่เชียงใหม่ครับ วันนี้ วันที่ สามสิบ ครับ เดือนที่สี่ ปี หกสาม ครับ วันนี้เลยครับ วันนี้มาจัดส่งปั๊มลมให้ลูกค้าครับ เนี่ยครับ สามตัวครับ นะครับ มี ไปอำเภอเมืองเพชรบุรี สุโขทัย วิบูลย์มังสาหารอุบลราชธานีครับนะฮะ เดี๋ยว นี่เลยครับ จัดส่งให้เลยครับ นะครับ เช็คเองเลยครับ จะมี ถุงเครื่องมือ เนี่ยฮะถุงอยู่ในนี้เรียบร้อยครับพร้อมกล่อง นะครับในราคาสินค้าชิ้นใหญ่ครับมีลูกค้าถามเก็บเงินปลายทางไหมไม่มีนะครับ สินค้าโอนก่อนครับ เดี๋ยวผมจะมีเอกสารยืนยันว่าท่านจะไม่โดนโกงอะครับ ยืนยัน ตัวตนว่ามี ร้านจริงนะฮะ ส่งด้วยขนส่งบริษัท ดี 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 ครับเชียงใหม่ มีไหนป้ายป้ายบริษัทขนส่งขอยืมป้ายหน่อย นะฮะ บริษัทขนส่ง ครับเดี๋ยวผมเอาห้อยไว้นะฮะ เช็คทุกตัวเลยครับ นะฮะ ในรถยังไม่ได้เอาลงครับเนี่ยฮะ ในราคา หนึ่งหมื่น บาทครับ ถ้าต่างจังหวัดจะมีค่าจัดส่งบวกเพิ่มไปอีก หนึ่งพัน บาทครับเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ครับทุกจังหวัดเลยครับ เนี่ยฮะ แต่บางจังหวัดก็ค่าขนส่งเกินมาผมก็ แบกรับไว้เองครับ ครับฝากด้วยครับตู่เชียงใหม่ครับสนใจติดต่อ สินค้าได้เลยครับ ปั๊มลมครับหนึ่งร้อยห้าสิบลิตรครับ ฝากด้วยครับตู่เชียงใหม่ครับ